บาดนี้น้อพี่น้อง ทิวสิร้องโศกา พระมาตาของแผ่นดินถิ่นไทยได้ไกลแล้ว พอปานเสียดวงแก้วของแผ่นดินปีนแผ่นเอ๋ย ลำทางยาวใส่แคนด้วยโศกาโศกยิ่ง พนมไหว้นบใส่หัว พี่น้องเอ๋ย พอแต่ข่าวประกาศแจ้งช่วงระหว่างตี 2 เอากลอนลำมาเขียน ตั้งเทียนบรรจงแต้ม เอาอักษรแทนจุดไต้แสงไฟ ประกายส่อง ลำลองยาวบาดนี้ สิโศกฮ้อนทุกข์ระทม พระเสด็จไปแล้วถึงที่สุราลัย ชาวประชาโศกาคิดถึงบารมีท่าน ทั้งอีสานเหนือใต้เสด็จไปบ่ได้หย่อน ปราบหมู่เวรผายฮ้อน แผ่นดินดากร้อนได้ผ่อนเข็ญ ธรณีเย็นซื่นวันคืนเป็นตาอยู่ หมู่พระสกแซ่ซ้องเกิกก้องถิ่นสยาม ศิลปาชีพที่ทรงสร้างคนสานต่อบ่มีหยุด ภูเขาสูงดินสุดป่าไกลภูคอย ลมวอยวอยคอยทางเสียง สาบสำเนียงเสียงอ้อยอิน คนสะอื้นทั่วแผ่นดิน พระได้ลาลับแล้วถึงแก้วแก่นสวรรค์ 24 ตุลาคม 2568 มาฮอดบั้นพระนิวัตรกลับไกล ไล่ขึ้นสู่เวหา ไปหาภูมิพลเจ้า รัชกาลที่ 9 พระจอมเหง้า คอยถึงเจ้าแม่นมิ่ง จอมเทพจากฟากฟ้าลาพื้นเจ้าแผ่นดิน หัวใจไทยแทบสิสิ้น พระกลับฟ้าสุราลัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่าน ศิรกานพิวาทน้อมเทพินปิ่นประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระแม่ฟ้าเอ๋ย เสด็จแล้วสู่สวรรคาลัยเอ๋ยเด้อ